ก็ไม่อยากปล่อยไว้ให้มันแก่นะครับ กำลังอ่อนๆกำลังขนาดนี้พอดีนะครับ สูงสัก30 เซนนะครับ เนี่ยครับถ้าปล่อยไว้ ให้มันยาวมาก มันก็จะล้มนะครับแล้วหญ้าก็ อายุเยอะไปมันก็จะเหนียวนะครับ ถ้าเป็นหญ้าอ่อนๆนี่วัวก็จะชอบนะ สวัสดีครับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เช้า 28 นะครับกรกฎาคมนะครับ ก็พามา ดูแปลงหญ้าเล็กๆนะครับ เป็นหญ้าแพงโกล่านะครับเช้านี้ มาตัดหญ้าให้วัวนะครับหลังจากที่ช่วงเช้า ไปร่วมงานวัน28 กรกฎาคมนะครับผม ช่วงเช้าก็ทำบุญตักบาตรนะครับ เสร็จภารกิจเราก็มา ที่สวนต่อนะครับวันนี้ ตัดหญ้านะครับ ก็ เนี่ยด้านข้างก็จะเป็น ผักชะอมนะครับ ก็พยายามตัดแต่งกิ่งยอดบ่อยๆนะครับมันจะได้แตกยอดนะครับ เราจะได้เก็บไปขายหรือบริโภคได้นะครับ อันนี้ครับก็ตัดไปแล้วบางส่วน ซึ่ง ก็ ตัด ผ่านไปแค่4 สัปดาห์นะครับ ตอนนี้หญ้าก็ขึ้นมาแล้วนะครับพร้อมที่จะตัดนะครับ ก็ไม่อยากปล่อยไว้ให้มันแก่นะครับ กำลังอ่อนๆกำลังขนาดนี้พอดีนะครับ สูงสัก30 เซนนะครับ เนี่ยครับถ้าปล่อยไว้ ให้มันยาวมาก มันก็จะล้มนะครับแล้วหญ้าก็ อายุเยอะไปมันก็จะเหนียวนะครับ ถ้าเป็นหญ้าอ่อนๆนี่วัวก็จะชอบหน่อยนะครับแล้วปล่อยไว้นานนะครับมันก็จะแก่นะครับแล้วมันก็จะ มีการล้มนะครับงั้น หลังจากตัดแค่4 สัปดาห์นะครับผมก็จะ ตัดเลยนะครับ ก็คือหมุนเวียนนะครับ1 เดือนก็ได้ตัดแล้วนะครับถ้าเรามีแปลงเยอะ เราก็สบายนะครับเราก็ตัดหมุนเวียนนะครับสับเปลี่ยน ไม่จำเป็นต้องกินทุกวันครับหญ้าก็กินวันเว้นวันนะครับก็ยังดีนะครับอย่างน้อยก็มีหญ้า ให้วัวเราได้กินนะครับ ตรงนี้เป็นคอกที่อยู่หลังสวนนะครับ ก็จะไว้ สำหรับ แยกลูกวัวนะครับ ที่หย่านมนะครับจะมาไว้ตรงนี้นะครับ หลังจากหย่าเราก็จะเดี๋ยวจะปรับปรุงคอกนิดนึง อาจจะรื้อตรงนี้ออกนะครับที่เป็นถังน้ำนะครับมันผุแล้ว ท่านใดที่กำลังคิดจะใช้แบบนี้นะครับ ถังน้ำมัน นะครับไม่แนะนำเพราะว่าปีกว่าก็ผุนะครับโดนน้ำโดนเศษอาหารที่หมักไว้ก็ขึ้นสนิม ดังนั้นเรา <coughs> ใช้ปูนก็จะดีนะครับอย่างวงบ่อผมเหลือ ก็จะใช้วงบ่อนี้เป็น ที่ใส่อาหารนะครับแล้วก็จะทำ คอกให้เขาเดินเข้าออกได้เลยนะครับตรงนี้ เขาอยากออกมากินหญ้าก็ให้ออกมาเล็มหญ้านะครับ อยากเข้าไปร่มก็ไปข้างในนะครับ ก็จะเป็น คอกด้านหลังที่ไว้สำหรับลูกวัวหย่านม นะครับเป็นบรรยากาศรอบสวนนะครับช่วงเช้า พามาตัดหญ้านะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจนะครับตอนนี้ก็มีแพลนที่จะขยาย แปลงหญ้าสัก6 ไร่นะครับก็รอเกี่ยวข้าวเสร็จก่อน นะครับ กำลังสวยนะครับเดี๋ยวไปตัดหญ้าก่อนนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้อาจจะยังขึ้นไม่สูงนะครับ ไม่หนาแน่นเนื่องจากว่า มันเป็นเนินนะครับ ไม่ค่อยมีน้ำ นะครับ ก็ ฝากกดติดตามแล้วกันนะครับสวนครูตับนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ